จะดีแค่ไหนหากวันนี้คุณสามารถสร้างกำไรจากการทำธุรกิจใหญ่ รับเงินก้อนไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจโรงงานเปิดรับผลิตสกินแคร์ อาหารเสริมเครื่องสำอางได้ โดยที่ไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวค่ะ ที เอส ดับเบิลยู Partner ดี ดี คือระบบที่ หก ในทั้งหมด เก้า ระบบของ ที เอส ดับเบิลยู Platform เป็นระบบนายหน้าฟรีแลนซ์ออนไลน์ที่คุณเข้ามาร่วมสร้างรายได้จากการแนะนำลูกค้าให้กับเรา เพียงกรอกชื่อผู้ที่สนใจลงในระบบ ทางระบบจะมีทีมเซลล์ติดต่อหาลูกค้าและปิดการขาย และเมื่อเซลล์ปิดการขายได้จะมีค่าคอมมิชชั่นให้กับคุณค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณรู้จักผู้ที่สนใจอยากมีแบรนด์เป็นของตัวเอง เพียงนำชื่อและเบอร์โทรผู้สนใจกรอกลงในระบบ เมื่อปิดการขายได้จะได้รับส่วนแบ่งเป็นค่าคอมมิชชั่นนั่นเองค่ะ หนึ่ง คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นตามรายละเอียดที่ได้กำหนดไว้ของแต่ละแคมเปญ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สอง หากคุณเป็น วี ไอ พี Super วี ไอ พี Business Owner จะได้รับไมล์ซึ่งคิดจากยอดค่าคอมมิชชั่นที่ทีมขายของคุณได้รับ เพื่อนำไปแลกทองในระบบได้ค่ะ และยังมีอีกหลากหลายแคมเปญที่น่าสนใจ คุณสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ระบบ ที เอส ดับเบิลยู Partner ดี ดี ค่ะ ใครที่สนใจต้องการเข้าร่วมกับแพลตฟอร์ม ที เอส ดับเบิลยู ของเรา สามารถสมัครได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ทักแชทเพื่อขอลิงก์ในการสมัครได้เลยค่ะ